อ่า <coughs> สวัสดีครับ อันนี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็สายนิดนึง นี่คือบรรยากาศ พื้นที่นะครับ จัดให้สำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาหาน้องเนาะ อยู่ข้างสระสระน้ำเลี้ยงปลานะครับ จะบรรยากาศบรรยากาศดีครับตอนนี้ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ บรรยากาศภายในบ้าน อันนี้เต้นสำหรับทีมงาน เอฟ ซี นะครับ ที่เดินทางมาหาน้อง บรรยากาศดีๆนะครับ เย็นหุ่นหมอกผู้ใดเรือเห็นว่าขาวๆเป็นฟ้านะ เป็นหมอก หมอกสวยงาม ตอนนี้มีการคำรามเกิดขึ้นในเต็นท์ตอนนี้น้องมาถึงแล้วนะครับก็พักผ่อนนะครับ เพราะว่าตอนบ่ายก็ต้องตื่นเร็ว อันนี้ผมก็เพิ่งมานะครับ ผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาถึงตอนตีตีสองเกือบตีสามยังไม่ได้นอนคือกันพากันออกไปตลาด ออกไปตลาดกันแม่หน่อยกลับมาก็ยังไม่ทันได้นอนเลยนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับใน เอฟ ซี นะครับมาบัดนี้ชื่อว่าจังไดครั้งแรกของตัวผมเองเนาะที่ได้มาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ
ฝรั่งลูกเดียวเออฝรั่งลูกเดียว
ยังไง
ฝรั่งลูกเดียวถ่ายเลย
อ๋อฝรั่ง
ต้นนะลูกเดียว
อ๋อทั้งต้นมีลูกเดียว
ต้นลูกเดียวมาได้ไง
<laughs> นะครับ
ฝรั่งมีลูกเดียวต้นต้นน้อยลูกเดียว
บัดนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานเนาะมืออาจจะสั้นๆหน่อยนึงนะครับ อันนี้พ่อฮักแม่ฮักก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนมารออีหลาเนาะทางนู่นก็ทำกับข้าวอะไรกันนะครับนี่เป็นบ้านโอ้เห็นบ้านหลังนี้แล้วสุดยอดอีหลี คือสวยนะครับบ้านคือบรรยากาศหันหน้าทางทิศตะวันออกเนาะปึ๊บโอ้สวยงาม หมอกจางๆยามเช้า
แม่กีฬายางมากก็ได้เด็ก
ก็นั่งคุยกันนะครับ กินกินนี้
ที่ว่าป้ายป้ายนี่คือแม่อุตส่าห์เมารถเราขนป้ายมาขอให้มาถึงที่นี่
แม่อยู่ไสจ้ะ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
แซ่บบ่น้อทางนั้น
แม่แม่จังหวัดนะครับ
แซ่บบ่น้อเสือทางนั้นแซ่บบ่น่ะ
อำเภอสุวรรณภูมิ
นั่นเนี่ยมันก็เขียนบอกกัน
จ้ะ
ผมไปอยู่ไอ้นกหอก
<coughs>
เกียรติชัยมงคล
รู้ว่าสิเห็นบ่
ลืมเรื่องทุกข์ที่ข่มเหงแสงไพเราะสนอใสในเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเพลงหอบฝันกลั้นน้ำตา ศิลปินอัจฉริยะณอุ๋งอิ๋งมิหยุดนิ่งพัฒนาไปไร้กังขามุมุ่งมั่นเพียรขยันนั้นนำพาเพลงออกมาแต่ราคาจึงน่าฟังกตัญญูรู้คุณประจักษ์แจ้งกระแสแรง
เป็นกลอนที่เพิ่นแต่งขึ้นมาให้อุ๋งอิ๋งนะครับ
สร้างความดีมิลืมหลัง ชื่อเสียงลือเกิดก้องหมอลำดังคือพลังแห่งศรัทธามหาชนนะครับ นี่คือจากใจของแม่วิริยาพรนะครับที่เป็นกลั่นออกมาเป็นบทประพันธ์นะครับ
เป็นอ่านให้ฟังแล้วนะครับ
เป็นกลอนให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทำเป็นป้ายไวนิลนะครับพี่น้องมามอบให้น้องในมือนี้นะครับ แม่มาจาก จากไหนอะร้อยเอ็ดเหรอ
บอกเขาฝากทายฝากอันนั้นไว้เพราะว่า
โอ้ เป็นไง
บัดที่นี่จักหน่อยนี่เขาเริ่มสิบ่ว่างแล้วบัด
เอาครับ
กินอาหารสิงโตนี่
สิบ่ว่างจับเรือบัด
เออสิงโต
เออ
ว้าสิงโตคือทรงนั่นน่ะสิงโต
แต่แต่ไม่ใช่สิงโตนะเออ
ว้า
ต้องเป็นสิงโตแล้ว
เออ
ถอด
ใส่อาหารสิงโตเป็นจั่งใดก่อนนะ
ถอดภาพ
แต่เนื้อ
จั่งใด
อาหารคือสิงโต
ปาดโธ่
แต่คนกิน
มันเป็นสิงโตซื้อเด้สิงโตมั่งความได้ไปกินผักความ
เอามัง โอ้ย
สิงโตมั่งสิงโตมั่งนะ
สิงโตมัง
มั้งนะ
<coughs>
มามาจับ
บรรยากาศ ตอนนี้ก็แต่ว่าที่วัดนะครับ ที่วัด โอ้เห็นเห็นไอ้เพิ่นบอกว่าสวยงามมากเลยการประดับประดาที่วัดนะครับก็อยากยัง อยากเข้าไปเบิ่งอยู่ อยากเข้าไปเบิ่งอยู่ว่าซื่อๆนี่ล่ะ เพราะว่านี่ครับ ถ้าถ้าผู้ใดมองบ่รู้สิเห็นบ่วัดเนาะเมื่อคืนนี่เปิดไฟงามๆตอนผมมาฮอด นี่นะครับ วัดหนองคูมืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับ คือประดับประดาไฟสวยงามมากนะครับ วันนี้ เอาเอาเอาไปทางไหนเนาะแม่นนะบรรยากาศจักสิว่าจั่งใดนะครับ เห็นบ้านหลังนี้แล้ว โอ้ เห็นแต่ในคลิปมาเห็นเองบาดนี้ เป็นจั่งใดบาดนี้ จังบ่บาดนี้สวยงามนะครับสวยท้องฟ้าสีครามป๊าดยูทูบเบอร์เงียบรายงานนะครับจะเลียนแบบพ่อเอกโอ้สวย ภูมิใจนำภูมิใจนำอีหล่านะครับ ผมก็ขี่มอไซค์มากันนี่แหละคันนี้แหละคันนี้เพิ่นเบิกนี่แหละใครอยู่มันคันใหญ่นะครับ ก็เลยขี่มาฮอดไวนะครับ อารมณ์ <coughs> เพิ่นก็พากันมายืนตากแดดนะ อา อากาศยังเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้พากันมายืนตากแดด ตอนมื้อเช้าออกไปตลาดกลับมารถตู้มาฮอดแล้วนะครับ แล้วอีหล่าไปอาบน้ำนอนแล้วนะครับ ฟ้าวนอนเร็วมื้อนี้เพราะว่า ตอนบ่ายตื่นเร็วนะครับ มี
สิงโตมัง
ขั้นตอนและพิธีการทางวัดนำนะครับ
แต่สิงโตซื่อๆน่ะจะกินแต่เนื้อ
ก็เลยพักผ่อนเร็วนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ
มันไปกินเล่นแต่มันถามว่ามันหนักว่ามันก็หนักแต่มันอยู่ท้องแป๊บนึง
แล้วพบกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อครับ เพราะว่า
น่าจะก้อนหินนี่แหละ
เดี๋ยวบรรยากาศหลายๆอย่าง
สิงโตมังนะ
เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง
รถบัสใกล้แล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับขอบคุณครับ
งานมาแล้ววันนี้เขานี่แหละได้ครับแก้มแก้มมันยังเอาให้กิน